One day trip with Onwara EP 6 ตะลุยอควาเรียมศูนย์แสดงพันธุ์สัตว์น้ำสมุทรสาคร จังหวัดสมุทรสาคร วันนี้เรากับครอบครัวก็ได้ขับรถชิลๆมาเรื่อยๆ แล้วก็มีแผนว่าอยากไปเที่ยวดูอควาเรียมของจังหวัดสมุทรสาครค่ะ ก็เลยขับรถกันไปเรื่อยๆ เมื่อถึงป้ายใหญ่ๆ เราก็เลี้ยวซ้ายข้ามสะพานใหญ่นี้ไป ตรงไปอีกประมาณ 1.8 กิโลเมตร ก็จะถึงอควาเรียมสมุทรสาคร หรือศูนย์แสดงพันธุ์สัตว์น้ำสมุทรสาครนั่นเอง และแล้วเราก็ถึงอควาเรียมสมุทรสาคร มีตัวแลนด์มาร์คมาสคอตนะคะ เป็นรูปวาฬบูด้าอ้าปากอยู่ เราเลี้ยวขวาเข้าไปก็จะเจอกับอควาเรียมสมุทรสาครนะคะ จะมีคนเข้ามาเยี่ยมชมไม่ขาดสายเลย แต่ก็ไม่ได้หนาแน่นจนเกินไป เมื่อเราหาที่จอดรถได้นะคะ เราก็เดินตรงเข้าไปในอควาเรียมเลย ที่นี่นะคะ ค่าเข้าฟรีนะคะ ไม่เก็บค่าใช้จ่ายนะคะ เมื่อเดินมาถึงเราก็ได้มาดูปลาตามตู้ต่างๆนะคะ อันแรกจะเป็นหอยกระจงโดงหรือหอยโข่งทะเล ตู้ถัดมานะคะ ก็จะเป็นปูลายแดง ปูกางเขน แต่เราพยายามเพ่งมองหาน้องก็ไม่เจอ น้องน่าจะหลบอยู่ข้างหลังโขดหินนะคะ ตัวต่อไปปูม้า กั้งกระดาน น้องก็จะอยู่กันแบบโดดเดี่ยวนะคะ อยู่กันเป็นคู่แต่อยู่ห่างกัน ปลากระพงขาว อันนี้น้องจะมีจำนวนเยอะเลยนะคะ ไม่เหงาเลย ปลาวัวตัวตลก เราชอบชื่อน้องมากเลยนะคะ น้องน่าจะมีหน้าตาที่ตลกก็เลยได้ชื่อนี้มาปลาวัวไททัน ปลาฉลามกบ น้องจะนอนแน่นิ่งอยู่ข้างล่างนะคะ เราค้นพบว่ามีอีกตัวหนึ่งซ่อนอยู่ตรงนั้นด้วย ปลาปักเป้าหนามทุเรียน ปลาการ์ตูนส้มขาว น่าจะเป็นน้องนีโม่น้อย ปลาการ์ตูนส้มขาวสโนว์เฟก อันนี้น่าจะเป็นลูกผสมนะคะ เลยได้ลายใหม่ ปลาการ์ตูนดำสโนว์เฟก ปลาการ์ตูนอานม้า ปลาการ์ตูน อันนี้จะออกสีส้มขาวชัดเจนเลยนะคะ ปลาการ์ตูนมะเขือเทศลูกผสม อันนี้ก็น่าจะผสมสายพันธุ์ใหม่ออกมาได้ลายใหม่นะคะ ปลาสลิดหินม้าลาย ปลาสลิดหินหางเหลือง ปลาอมไข่ครีบยาว ปลากะรังหน้างอน น้องก็จะสีกลมกลืนไปกับหินเลยนะคะเนี่ย ปลาจิ้มฟันจระเข้ น้องก็จะทำตัวเป็นแนวตรงนะคะ ก็เลยมองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ ตัวเล็กๆ ปลาสิงโต แต่ในนี้ไม่แน่ใจว่าเขาใส่สายพันธุ์ปลาถูกหรือเปล่า ไม่ค่อยจะเหมือนเลยนะเนี่ย หรือมันเป็นลูกปลาสิงโตกันนะ ปลาใบมีดโกนหรือปลาข้างใส อันนี้ก็จะใสจนเรามองแทบไม่เห็นเลยนะคะ อันนี้จะเป็นบรรยากาศภายในอุโมงค์ใต้น้ำนะคะ ก็จะมีคนพาครอบครัวนะคะ มาเดินเที่ยวชมปลาหลากหลายชนิด นี่เป็นบรรยากาศของน้องปลานะคะ ที่แหวกว่ายกันอยู่ภายในอุโมงค์ เมื่อมาเดินเล่นอยู่ใต้อุโมงค์ใต้น้ำนี้นะคะ เราก็จะมีความรู้สึกเหมือนได้ใกล้ชิดโลกใต้ทะเลนะคะ พ่อกับแม่ก็เดินชมปลากันอย่างเพลินเลยนะคะ ปลาสลิดทะเล ปลาผีเสื้อ เขาน่าจะใส่ไว้หลากหลายสายพันธุ์เลยนะคะ ปลาผีเสื้อครีบยาว มีเอกลักษณ์อยู่ตรงครีบนั่นเอง เราก็เดินกลับไปทางอุโมงค์ใต้น้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็ไปชมปลาต่อ ปลาแรด ปลาไทเกอร์โชเวโนส อันนี้น่าจะเป็นปลาสายพันธุ์ต่างประเทศนะคะ นี่จะมีน้องมัดคอตนะคะ นีโม่กับน้องเต่านะคะ มาเดินให้คนที่มาเที่ยวได้ถ่ายรูปเล่นกันนะคะ น่ารักมากเลย ปลาหมอบลูแจ็คเดมซี่ ปลาตะเพียนหางแดงหรือปลากระแห ปลาคราฟจักรพรรดิ ปลาช็อกเกอร์จุดขาว ปลาฉลามหางไหม้ ปลากระเบนเพอเรเผือก อันนี้น้องจะอยู่กันเป็นคู่ๆนะคะ จะเกาะอยู่ใกล้ๆกับขอบกระจกนะคะ เราก็พยายามที่จะถ่ายน้อง อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศ ตู้ปลานะคะ ที่เหมือนแคปซูลอยู่ตรงกลางนะคะ มีปลามากมายหลากหลายชนิดเลย น้องมาสคอตนะคะ ก็เป็นที่สนใจของเด็กๆที่มาเยี่ยมชมอควาเรียมแห่งนี้ อันนี้เป็นบรรยากาศด้านรอบนอกนะคะ ก็จะมีร้านมาตั้งขายของกินต่างๆนะคะ ต่อไปค่ะ เราจะไปเที่ยวงานกาชาดของดีจังหวัดสมุทรสาคร ก็จะมีร้านค้าต่างๆมากมายเลยนะคะ ทั้งร้านดังใน TikTok และร้านทั่วๆไปนะคะ มีของกินแบ่งเป็นโซนเลยนะคะ หลายแถวหลายเต็นท์เลย เรากับแม่ก็ได้เดินไปสำรวจนะคะ ในแต่ละร้าน แล้วก็เลือกซื้อของกินที่สนใจนะคะ คนก็จะเริ่มทยอยมากันเรื่อยๆนะคะ เวลาที่เราไปจะเป็นเวลาประมาณ 5 โมงนะคะ ก็เลยยังมีแดดที่ร้อนอยู่นะคะ มีทั้งโซนของกิน โซนของเล่นนะคะ รวมถึงพวกคล้ายๆธีมงานวัดนะคะ จะมีจับฉลากปาโป่งต่างๆ เมื่อเลือกซื้อของกินเสร็จแล้วนะคะ เราก็ได้เดินทางกลับบ้านนะคะ ไว้เจอกันใหม่ทริปหน้าขอบคุณที่รับชมค่ะ